สวัสดีครับผมหนุ่มนะ วันนี้ผมจะมาสอนการตัดต่อขั้นพื้นฐานนะครับ ในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะฮะเวอร์ชัน ซี ซี ก็จะเป็นการสอนในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะสอนตั้งแต่พื้นฐานนะฮะบวกเจาะลึกในบางประเด็นนะครับ แยกๆไปหลายๆคลิปนะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่จะมาแนะนำโปรแกรมกันนะครับ เมื่อเปิดเข้ามานะฮะหน้าตาโปรแกรมก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีการในการเริ่มต้นตัดต่อนะครับ ให้เรามากดตรงที่คำว่า new project ครับ แล้วก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อไฟล์ไปเลยครับตรงนี้นะ แล้วก็เลือก location ที่เราต้องการจะเซฟว่าเราต้องการจะเซฟเป็นตรงไหนนะ แล้วก็ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตรง general ตรงนี้เนี่ย ถ้ามีอันนี้นะฮะ Mercury Playback Engine จี พี ยู CUDA นะฮะ ให้เลือกตัวนี้เพราะว่าจะเป็นการทำงานกันระหว่าง ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอนะครับทำให้การตัดต่อลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ส่วนวิดีโอไทม์ไลน์ตรงนี้ ผมจะตั้งเป็น time code ไว้นะฮะ เป็นเวลาแล้วก็ตั้งค่าอื่นๆก็ประมาณนี้นะฮะ ก็กดโอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างพื้นฐานนะครับในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะฮะ ซึ่งหน้าปกติเนี่ยอาจจะขึ้นตรง Editing แบบนี้นะฮะ ให้มาเลือกตรงคำว่า Effect นะครับ เป็นหน้าหลักในการทำงานเลยนะครับ ตรงตรงนี้นะฮะก็จะเป็นฝั่ง Effect Control นะฮะ แล้วก็พวกการตั้งค่าต่างๆนะฮะ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจอแสดงผลนะฮะ เวลาเราตัดต่อวิดีโอก็จะดูภาพหรือวิดีโอจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวโปรเจกต์นะครับ ซึ่งเราสามารถนำไฟล์นำภาพนำเสียงต่างๆนะฮะ ลงมาไว้ณจุดจุดนี้นะครับผม ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็จะเป็นทางไทม์ไลน์นะฮะ ซึ่งเวลาเราจะตัดต่อนะครับ เราจะใช้ตรงนี้เป็นหลักนะครับ ดังนั้นถ้าใครสะดวกนะครับ ก็ให้ไว้พื้นที่สำหรับตัดต่อไว้เยอะๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกจเสียงนะฮะ ที่จะมีกระแสขึ้นมาเวลาเราเปิดเสียงหรือว่าเล่นตัวเล่นในโปรแกรมนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้ฮะ ตรงด้านข้างก็จะเป็น option ต่างๆนะครับ ก็จะมีนะฮะ Effect Control นะฮะ แล้วก็มีนี่ฮะต่างๆ การตั้งค่า graphic การปรับสีอะไรตรงนี้เราจะมาพูดกันใน อี พี อื่นนะครับสำหรับ อี พี นี้นะฮะ ขั้นตอนแรกนะฮะ ให้เรามาคลิกตรงคำว่าโปรเจกต์ตรงนี้นะ คลิกขวา ก็เรามาคลิกตรงนี้นะครับ เราสามารถสร้างอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ แต่ว่าในที่นี้ผมจะทำการ import ไฟล์มานะครับ ก็กดที่คำว่า import ครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะฮะ แล้วก็ ครอบสิ่งที่เราต้องการมาเลย จากนั้นกด Open ครับเนี่ยไฟล์ที่เราดึงมานะครับ เมื่อกี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถทำอีกวิธีหนึ่งได้นะครับ คือเปิดเจ้าตัวเนี่ยฮะโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ลากไฟล์ลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะครับผม ก็หลังจากที่เรานำวิดีโอมาตรงนี้แล้วนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือให้เราทำการกดค้างครับ แล้วก็ลากมาวางตรงนี้นะ นี่ฮะ ก็จะได้เป็นไฟล์วิดีโอที่เรานำลากเอามาไว้ตรงนี้นะครับผม หรือว่าถ้าเราต้องการจะตั้งค่านะครับ ให้ตรงไทม์ไลน์ตรงนี้เนี่ยเป็น setting ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ก็ให้มากดที่ข้างบนนี้ฮะ ตรงคำว่าไฟล์นะครับ จากนั้นกดคำว่า new แล้วก็เลือกที่คำว่า sequence นะครับ แล้วก็เราสามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ว่าเราต้องการภาพความละเอียดเท่าไหร่กี่ frame rate นะฮะ ตรงนี้ก็ตั้งไปเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อะไรแบบนี้ฮะ ก็ว่าไปนะ ก็ตรงนี้สามารถตั้งค่าได้ว่าเราต้องการนำไปลงในแพลตฟอร์มไหนนะครับ ได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะ จากนั้นก็กดโอเคไป ตรงนี้ก็จะขึ้นไทม์ไลน์มาแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็เหมือนเดิมครับ ลากไฟล์ที่เราต้องการนะลงไปปึ๊บ แต่ว่าถ้าเป็น sequence ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่แบบนี้นะฮะ มันก็จะถามนะครับว่าให้เราคงสภาพของขนาดวิดีโอไว้หรือเปล่า หรือว่าเราจะเปลี่ยนนะครับ ในที่นี้เราจะเลือกไฟล์วิดีโอสองตัวนี้นะครับ ลงมาไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีฉากคนเดินแล้วก็ฉากน้องๆเดินไปมาแบบนี้นะครับผม คีย์ลัดตรงนี้นะฮะ ถ้าใครต้องการให้มันขยายแบบที่ผมทำนะฮะเนี่ย ก็ให้เราทำการกด alternate ค้างนะครับ แล้วก็ scroll เมาส์ตรงกลางนะครับ ไปหน้าถอยหลังนะฮะ มันก็จะเป็นการขยายนะ หน้าไทม์ไลน์ตรงนี้ให้เราเห็นชัดขึ้นนะครับ เวลาใช้ในการตัดต่อนะครับผม ส่วนคีย์หลักที่ต้องจำอีกนะครับ ก็จะเป็นตัวตัว C นะครับ หรือว่าเจ้าตัวนี้นะฮะ Razor Tool ก็จะเป็นตัวที่ใช้ตัดนะครับ เมื่อเรากดเป็น Razor Tool นะครับ มันก็จะขึ้นคล้ายๆใบมีดแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกจุดที่เราต้องการตัดได้นะฮะ แล้วกดลงไปเลยนะฮะ เท่านี้ไฟล์วิดีโอสองไฟล์ก็จะแยกจากกันแบบนี้นะครับ แล้วก็หากเราต้องการย้อนกลับนะครับ ก็กด Ctrl Z นะฮะ ก็จะกลับไปอยู่ในสภาพเดิม เพื่อความง่ายในการใช้งานนะครับ ให้จำไว้สองปุ่มหลักๆนะครับ ตัว C ตัดนะครับ แล้วก็ตัว V เปลี่ยนกลับมาเป็นลูกศรแบบนี้นะครับ เพื่อใช้ในการย้ายไฟล์หรือว่าย้ายสิ่งที่เราต้องการนะครับผม วิธีการตัดต่อวิดีโอง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับผม หากเราต้องการใส่จังหวะเพลงเข้าไปนะฮะ ก็เลือกไฟล์เพลงขึ้นมา แล้วก็ใส่ไว้ในแท็กด้านล่างแบบนี้นะครับ เพราะว่าส่วนด้านบนจะเป็น พวกภาพพวกวิดีโอตัวหนังสือนะครับ ส่วนแท็กด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในแนวเสียงหมดเลยนะครับ ก็ลองเล่นโดยการกด Space Bar หรือว่ามากดตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยฮะดนตรีก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ วิธีตัดง่ายๆนะครับ เบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่ต้องการพากย์เสียงหรือว่าอะไรลงไปนะครับ ก็ สามารถ ตัดตามจังหวะของดนตรีได้นะครับ ลองฟังดูนะฮะ นี่ฮะจังหวะตรงนี้เราสามารถตัดได้นะครับ แล้วก็กดแล้วเราสามารถกด delete ไปได้เลยนะครับปึ๊บ เมื่อเห็นช่องว่างเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรามากดตรงช่องว่างแบบนี้นะฮะแล้วก็กด delete อีกทีครับปั๊บ มันก็จะเป็นการ อถอยร่นของคลิปด้านหลังนะครับ เพื่อมาต่อกับด้านหน้า นะฮะจังหวะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้เราต้องการ ภาพวิดีโอในคลิปนี้นะครับ ประมาณเท่านี้ก็เราทำการตัดไปเลยแล้วก็ครอบ delete นะฮะ ให้เหลือเฉพาะ ตรงที่เราต้องการนะฮะ แต่จะตัดแบบนี้มันก็ ถ้าตัดแบบนี้นะครับ มันก็จะอาจจะดูง่ายเกินไปนะฮะ ก็เพื่อความ smooth ในวิดีโอ ให้เรามากดตรงไฟล์วิดีโอแรกของเรานะครับ แล้วก็เลื่อน มาเฟรมแรกสุดนะฮะ แล้วก็เราสามารถมาตั้งค่าฝั่งนี้ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งค่าเป็น เอ่อ scale ซึ่ง scale เริ่มต้นอยู่ที่ร้อยใช่ไหมฮะ เราต้องการให้มันซูมเข้าไปก็ตั้งไว้สักหนึ่งศูนย์ห้าแล้วกันนะฮะ แล้วก็เลื่อน ตรงที่ mark ตรงนี้นะครับ มาไว้อันหลังสุดเลยนะครับ วิดีโอมันก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมีการซูมเข้าไปนะครับผม แต่ว่าเราต้องการให้ มันเป็นการเปิดคลิปใช่ไหมฮะ ก็ จะเริ่มด้วยการ fade in fade out ก็วิธีการทำ fade in fade out นะครับ ให้มาตรงนี้นะฮะ ที่คำว่า opacity นะครับ ให้เราเลื่อนเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เว้นมาสักแป๊บนะครับ ปุ๊บ ประมาณนี้ก็ได้ฮะ แล้วเลื่อนมาเป็น หนึ่งร้อย นะฮะ แล้วเราลองเล่นดูใหม่นะ นี่ฮะ เมื่อ เมื่อกี้มันก็จะเฟดจากดำนะครับ แล้วก็กลับมาสู่วิดีโอปัจจุบันนะฮะ ซึ่งเราจะทำแบบนี้กับอีกคลิปด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะ ทำแค่การซูมนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีเสียงเรามีวิดีโอแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่เราต้องการก็คือตัวหนังสือนะครับ ให้เรามากดตรงตัว T ตรงนี้นะฮะ หรือว่าเป็น T บนคีย์บอร์ดก็ได้ครับผม แล้วก็มากดบนหน้าจอนะฮะ ปึ๊บ เราสามารถพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ครับที่เราต้องการ ก็เมื่อเราพิมพ์เสร็จนะครับ เราสามารถมาย่อขยายตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ ให้เรามาทางด้านขวานะครับ เรื่องที่ Essential Graphic นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ให้เรามากดตรงนี้นะ Align and Transform นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการล็อกให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างหน้าจอที่เราต้องการนะครับ นี่ฮะ สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกฟอนต์ที่เราต้องการได้นะครับ ตรงนี้ ก็เราจะเลือกเป็นฟอนต์นี้ นะครับ เพิ่มปุ๊บไปสักหน่อย จากนั้นนะฮะ ตัวหนังสืออาจจะดูไม่ชัดให้เราเพิ่ม stroke หรือว่า shadow ไปก็ได้ครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเพิ่ม shadow ไปนะครับ ก็เลือกเป็นสีดำ ความเข้มข้นก็แล้วแต่เราต้องการเลยนะครับ เอ่อ แล้วก็ เนี่ย อันนี้ก็จะได้เป็นตัวหนังสือง่ายๆนะครับ ส่วนตัวหนังสือนะครับ ในตรงไทม์ไลน์ตรงนี้ เราจะเห็นว่าช่องของตัวหนังสือเนี่ย มันตรงอยู่ตรงตรงที่เราพิมพ์ไปใช่ไหมฮะ ให้เราเลื่อนนะมาเฟรมหน้าสุดเลยแบบนี้ แล้วก็สามารถ เลือกได้ว่าต้องการให้มันแสดงสั้นหรือว่าให้แสดงทั้งคลิปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวหนังสือเนี่ยก็จะ ประมาณประมาณนี้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการ fade in fade out อีกทีนะครับในคลิปหน้า ก็เราก็ได้ตัวหนังสือเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ ไฟล์ที่เราต้องการแล้วนะครับ คลิปวิดีโอ ที่เราตัดต่อก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตามที่เราต้องการ อันนี้เป็นการตัดต่อง่ายๆนะครับ ในขั้นพื้นฐาน สามารถนำไปตัดต่อได้กับทุกอย่างเลยนะครับ เมื่อเราตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำไฟล์ตัดต่อมาใช้งานยังไงนะครับ ให้เรามากดตรง ตรงที่เป็นตัวเลขตรงนี้นะครับ กดคลิกขวานะฮะ แล้วก็ให้เลือกคำว่า mark in นะครับ อันนี้มันก็จะ mark ในจุดที่ เริ่มต้นนะครับ ไปจนถึงจุดสิ้นสุดเลย แต่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับ ให้เรามากดตรงนี้นะฮะ จากนั้นกดตัว X หนึ่งครั้งปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นระยะสั้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จุดสิ้นสุดของคลิปคือตรงนี้ นะฮะ เราต้องการแค่นี้ หากเรา เลื่อนไปอีกตรงนี้เป็น mark out ไปอีกนะครับ วิดีโอของเราเนี่ย ที่ Export ออกมา มันก็จะติดตรงด้านมืดตรงนี้มาด้วยนะครับ ดังนั้นให้เลือกให้พอดีกับคลิปที่เราตัดต่อนะครับ หลังจากที่ Mark in Mark out ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้มากดที่คำว่าไฟล์นะฮะ แล้วก็กดที่คำว่า Export Media นะครับ หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรามาเลือกตรง เอช สองหกสี่ นะครับ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าในส่วนที่ผมใช้งานประจำนะครับ สามารถ Copy เอาไปใช้งานได้นะฮะ ตรง preset ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น High Quality หนึ่งพันแปดสิบ ครับ ปึ๊บ แล้วก็เลือก Output นะฮะ สิ่งที่สถานที่ที่ต้องการ Export ให้ไฟล์วิดีโอนี้ออกไปนะครับ ก็กด Save ไป แล้วมาดูในส่วนของวิดีโอตรงนี้นะฮะ ให้เรากดที่คำว่า Render at Maximum Depth นะครับ จากนั้นให้เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้ฮะ Bitrate Setting ค่าตรงนี้นะครับที่เรา setting เนี่ย ยิ่งเยอะภาพจะยิ่งชัดนะครับ แต่ไฟล์ก็จะยิ่งหนักนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งเป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ bitrate ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น ซี บี อาร์ เพื่อให้ภาพคมชัดที่สุดนะครับ หลังจากนั้นมากดที่ use maximum render quality ฮะ และกดคำว่า export แค่นี้ครับ วิดีโอของเราที่ตัดต่อก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ มันก็เป็นการตัดต่อขั้นพื้นฐานนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่ง แต่ว่ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม มาเจอกันใน อี พี หน้าจะเป็นการ เอ่อ เจาะลึกนะครับ ในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ ในการตัดต่อเพิ่มเติมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ